ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม มื้อนี้เราก็มาอยู่กับคอกควายพ่อไก่คือเก่าเนาะครับ
โอไก่คือเก่าเหมือนเดิม
คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้คือเหลียวเห็นตั้งแต่หนาๆใหญ่ๆแต่พ่อพุ่นน่ะโอ้ยกินเฟี้ยง
โซ่โซ่ โซ่การกินเฟี้ยง
พี่น้องเอ้ย
เบิงเบิง
เบิ่งพุ่นน่ะ ตัว
แต่ขนาดท่านนี่เอาออกจากบล็อกนี่นี่
<laughs> โอ้จกกินเลยเนาะพ่อ
เอากินเลยเฟี้ยงข่อยอันกล้วยตัวนี้
โอ้ยบ้านนี้ เอาบ้านนี้เฮาเข้าเนื้อเรื่องเฮาบ้านนี้
ฮะ เบาไหลมันยาวมันเยืด
เป็นจังไดพ่อมีเสนอจักตัวครับมื้อนี้
เมื่อนี่หนึ่งโคมกับหนึ่งตัว
โอ้ หนึ่งโคมกับหนึ่งตัวเนาะ
อ่ะเอาตัวแรกก่อนเด้อ
เอาตัวแรกครับผม
หยุดสต็อปก่อน เดี๋ยว
<laughs> โอ้ลูกมางามเลยพ่อ
ฮะ
ลูกเพิ่นนี่เป็นกล้วยลูกชายไดนอ
เขาว่าอีกแล้วมัน
เขาว่า
<laughs> เขาว่าบึ้มบึ้มพันล้าน
โอ้เขาว่าลูกเบิ้ม
ถูกต้อง
ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ละบักลา
เบิ่งเอาครับผม
ตัวเถิกดิเบิ่งตัวแม่
โอ้เป็นลูกตัวผู้ ว้าโถพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงหุยเบิ่งขวนมาเบิ่งขวนกัน
เอาเบิ่งขวัญมันพี่น้อง
เบิ่งขวนนะ
ว้าขวัญซีติพ่อ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ขวัญซี ข้างหน้านี่มี
ห้าหก
โอ้ข้างหน้านี่เป็นกล้องซ่องข้างไก่อีกเนาะ
กล้องซองทางกะมี
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นครับเบิ่งต่างข้อเพิ่นครับพี่น้อง
ตาเจ้ากะแต้ม แข้งขา
ย่น
เขาว่าลูกบึ้ม
โอ้เขาว่าแม่นบ่พ่อ
อันนี้สายตาคอยดอกว่า
เอาให้พี่น้องเบิ่งลูกมันก็คักก่อนเด้อครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเป็นลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
มันได้จักเดือนแล้วนี่พ่อ
ที่เขาหาแล้ว
โอ้ค่อยหน่อย4 เดือนกว่าสิ5 เดือนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับผม
บ่มีแต่มีเนี่ยใครหำสองใครหำอยู่
โอ้ไข่หำนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งไข่หำเพิ่นนะครับ ไข่หำสองไข่เด้อพี่น้องเด้อไข่หำสอง
บ่เป็นเว้าล่ามกกันนั่นนี่ละธรรมดาธรรมชาติละ
<laughs> เอาโอ้ยเบิ่งการกินพี่น้องวะนี่
เห็นหางานกันกินละ
เปิดเบิ่งต่างข้อพี่น้องต่างข้อนี่เป็นย่นนะครับเด้อเบิ่งแข้งขา
<laughs> โซ่ลูกก่อนโซ่ลูกก่อน
ให้เบิ่งลูกก่อนเนาะจังไปถามถึงแม่เนาะครับ
<laughs>
เบิดตัวผู้แม่นบ่พ่อนี่
ตัวผู้ใครเป็นตัวแม่นี่เว้ยมุเจ้าบ่ได้เห็นกับข่อยดอก
โอ้ นี่คือเป็นอนาคตเป็นพ่อพันธุ์เลยเนาะพ่อเนาะ
เป็นพ่อพันธุ์เลย
พ่อพันธุ์นี่แบบว่าคุ้มแบบเสื่องรับจ้างเสื่องน้ำบ้านนี่ได้สบายเลยเนาะพ่อ
แม่นตันเมื่อเกิด
ป้าเถอะพี่น้อง
ยังหุย
ลูกกับเมียสิซ้ำกันเลยครับ
เบิ่งกัดกินเสียมาเบิ่งเนี่ย
เฮ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งบัด
มันเงี้ยวมันสิโดน พระเจ้าสีลำคัน
<laughs> ป้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งคุณ
มาเบิ่งอัตลักษณ์ก่อน
เอาบ้านนี้เบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับพี่น้อง
อ่ะ ตากะแต้ม
ตากระเตี้ยมเนาะพี่น้องเนาะ
แก้มกะจำ
เตี้ยมจ้ำเนาะโอ้ข้ออ่องสองอ่องบักไงเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งข้อง ไอ้ละหยุดอีพอทำมาหากินก่อนละอย่าเฝ้า
เอากินรถให้เพิ่นกินรถครับบ้านนี้
เอาว่ะนี่เอาว่ะนี่เบิ้งเอากินลงไป
มาพี่น้อง สายอ่างเนาะครับเนาะ
อ่ะมีลูกมาแล้วสองตัว
โอ้นี่ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองของเพิ่นแมันบ่พ่อ
ถูกต้อง
โอ้ ลูกตัวผู้
เบิ้งขวนแม่กันมีบัดนี่
เบิ่งขวัญเพิ่นครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่คือกัน
โอ้แม่เพิ่นนี่ก็มีอยู่สักขวัญละนี่
เอา
สี่ขวัญ
ข้างคุณมี
ห้าขวัญตัวพ่อ
ห้าขวนตัวเดียวโอ้
ว้าตัวขวัญยุ่นทั้งหน้านี่ห้าขวัญขวัญตกสวาบอีกเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนขวัญตกสาวาบอีก
นี่ตกสวงตกสวาบอู้อ่าง
ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
<laughs>
ใส่ละมองหาขวัญ
พี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งความอ่างของเพิ่นเด้อพี่น้อง
เอ้ยนี่ดิขวัญ
โอ้คนแม่ห้างเปิดสินครับผม
ขวัญแม่ห้างเปิดสิน
เอา
12
ป้าโถมาอ่างใหญ่เด้อพ่อเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
เอาความสูง 135บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ 135บวกลบเด้อพี่น้อง
แมนแมนงามงามกล้วยตัวนี้
แม่บอกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ
เอากินยาเอากินเฟี้ยงละ
แม่บอกใหญ่ๆ
เอามาดีเดี๋ยวเรื่องเบ้าอีกในท้องเพิ่นผสมเก้าเจริญเด้อ
เอา โอ้แม่เพิ่นนี่คือผสมพ่อเก่าเจริญไว้
แมนแมนมันมีคอกมันมาน้ำกันกับคอกไก่กับแม่ลูกไอ้ผสมเจ้าสั้นไปแม่ลูก้แม่
โอ้ โอ กับ คลิปที่แล้วอันที่ว่าเป็นแม่ลูกแม่เป็น
ถูกต้อง
โอ้เป็นควายคอกเดียวกัน
คอกเดียวกันเพราะไก่ท่านจะเปิดตัว้ซื้อๆตัวนี้ผสมเก้าเจริญผ่านในรอบครัวคือกัน
โอ เอาพี่น้องบ้านนี้ป้าโถ โอ้ผสมเก่าเจริญผ่านได้รอบกว่า
แม่นเจ้าของเก่าเพิ่นนั่น มักตัวนั่น มักเก้าเจริญ
โอ้เพิ่นมักลูกของคือยังลูกตัวนั่นตัวลูกเก่าเจริญนั่นเพิ่นเลยใส่เก่าเจริญไว้อีก
แมน แมน ถูกต้อง
โอ้พี่น้อง โอ้ตะลูก
เก้าเจริญไปผ่านรอบครัว
เบิ่มนี่ก็พอแห้งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยถ้าเป็นตัวแม่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ทงนม เบิ้งซื้อแม่ลูกเบิ้งลูกสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับให้เบิ่งลูกก่อนแม่นสิเป็นตัวแม่ตัวเทิกก็สร้างเนาะเฮาเบิ่งการส่งนมการให้ลูกเนาะ
แมน นี่ละบาดนี้กลับมาเบิ้งตัวผลิตบาดนี้
ครับป่านนี้
เบิ้งตัวผลิตว่าเพิ่นส่งนมดีพ่อเจ้าก็เบิ้งเอาโลดตัวเถิกกัน
โอ้เอาเบิ่งการกินหญ้ากินเฟี้ยงพี่น้องกีบเล็บกีบเท่าดีเนาะพ่อเนาะบ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง
ดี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 บ่มีตำหนิดีคน
ให้รับประกันตำหนิครับผมกีบเล็บกีบเท่าดีครับผม
รับประกันเบิด การกินเปี้ยงโลด
ลูกไส้เพิ่นนี่แม่พี่น้องเอ้ยผมมามักแต่ละฮะ เอ้ยเบิ่งพุ่น
จีบเรียบกางาม
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น
หุย
แม่กับลูกนี่ว่ามันสิซ้ำกันนะโลด
เอาอีละให้กิน ก็ที่กินจังซี่เนี่ยมันแพงก้อนละ50 บาท
โอ้ก่อนละ50 บาท
50 บาทนี่พี่น้อง
ให้เลยให้จกกินแบบนี้บ่ซะออกมันเท่าพ่อ
บัวแมนข่อยโซ่ซื้อ
เจ้ โอ้โซ่การกิน
โซ่การกินซื้อ
โอ้เฟี้ยงคืองามแต่ละพ่อสั่งมาจากแต่ละคน
สั่งมาจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้พระเจ้ามาส่งให้
ตรงหอด50 บาท
ฮอดมองโอ้ก้อนละ50 บาท
แมน2 ก้อนร้อย
พี่น้องเอ้ย เฟี้ยงกับแพงนะครับเด้อเอา
คักบ่
แล้วค่าแนนเพิ่นเปิดไว้ไรพ่อ
11.7 คะแนน
โอ้
บอกเพื่อนแม่เท่าไหร่
117,000 บาท โอ้ราคานี่ก็ต่อรองได้
ก็ได้เบิดปี
ก็คือซื้อสองไปรุ่นสามคือเก่าเนาะ
ไปรุ่นคือเก่า
โ
พ่อใหญ่อันลูกแม่ลูกโคมแรกเป็นลูกแม่นั่นไปบึงการเด้อ
โอ้เพิ่นเอาไปบึงการเนาะโคมนั่นเนาะ
แม่น อีพ่ออันผู้ใหญ่บ้านสวัยเด้อเอาไปเพิ่นมาคักหลาย
สีเหลืองดอกเล่ากล้วยก็คือว่ากล้วยคอกเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ยังหุย คอกเดียวกัน
โอ้แสดงว่าเพิ่นเลี้ยงดีเติบเด้อพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นโลดครับแต่ละตัว
งาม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 กล้วย
เบิ่งผลผลิตของเพิ่นนะครับ
ทรงนมกับเก่ง
ถ้าในท้องนี่ถ้าติดท้องนี่หิ้งสิจังเด้อพี่น้องเด้อท้อง ใส่เก่าเจริญไว้นี่หิ้งสิจังเด้อครับเบิ่งตะลูกเบิ่มเลยครับนี่เบิ่งหลดการ อู้ต่างข้อไปพอผมอ่อนซ่อนแห้งข้อนี่ใหญ่ครับผม
ข้อใหญ่ข้อตัน
ข้อใหญ่ข้อตัน
มาเบิ่งหน้าข้องนี่แห้ง สีสมขนาดด้วยคุ้ยคุ้มนี่
แม่อ่างๆเนาะสีเหลืองดอกเหล้าเนาะพ่อ
แม่นลูกเพิ่นก็งาม
เหลืองดอกเหล้าดี
กล้วยพอพันธุ์นี่คันได้ใครว่าต้องมีเสียสายแหละมันจะงามปานนี้
อยากเสียงแหน่จังน้อยเนาะพ่อเอาเพิ่นพ่อเพิ่นอยากเสียงแหน่เอาลากก้อนเฟี้ยงไปเพิ่นน้ำกระดูกเพิ่นสิน้ำก้นบ่ เอาอีละไปพูนเพิ่นอยากเสียงแหน่แหน่จังน้อยเนาะไป เอาโซ่กันน้ำก้นกินเฟี้ยงพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง ผมว่าบ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ยโคมนี่แม่นผู้ใดได้ไปเนาะเอาไปพัฒนาเนาะครับ
เอาทวน
สำหรับแม่นี่แม่ก็อ้างแห้งพี่น้องอ้างใหญ่แห้งครับ เอามานี่
ไอ้ทวนนั่นเพิ่นสูงความสูงเพิ่น135บวกลบเป็นลูกผู้เด้อ
เป็นลูก
4 เดือนสิเข้าหา
ครับ
แม่เพิ่นผสมพันธุ์เก่าเจริญพันธุ์ได้รอบวัว เปิดไว้ 11.7
11.7เด้อพี่น้องเด้อ 117,000 บาทต่อรองไหนคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้คือเก่า
อาวุธหนักอีกมื้อนี้ก็เลย
เอาได้อีก ให้ข่อยเปิดจักเทียสองเทียเนี่ยถุย
เอา โอ้ยคุ้ยสุดดิซัวสิไป หาขอซื้อเพิ่นได้เนาะพ่อแต่เพิ่นบ่ป่วยเพิ่นบ่ขายเด้อครับคุ้ยโคมนี่อีหลีเว้าตรงเลยพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเนาะก็คือเพิ่นผู้เฒ่าครับ
ไป
ง่ายๆโลด
วนเอาหลายรอบแล้ว
ผู้เฒ่าครับผม
เอาข่อยมาผัดมาเทียนเอามาอาบน้ำกินยาหัวตาเป็นอันมีแห้งตนไม่แห้งตัวเพิ่น
เอาอย่างใดก็ให้พี่น้องโทรกิงกลางมาเด้อถามักครับผม นี่เบิ่งรถพี่น้องโอ้ลูกเพิ่นนี่งามแห้งพี่น้องอนาคตนี่คือเป็น พอพันธุ์นะพอพันธุ์เสื่องน้ำบานเฮานี่ได้ครับผม อ่ะมานี่ตัวต่อไปครับผมมานี่ เอาพ่อเอามาพี่พ่อมันดังนั้นมันแดดซ่องไป โอ้พี่น้องเอาเบิ่งเอาดีงามพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ งามเพิ่นงามตัว สำหรับเมียพันแม่บอกใหญ่ๆอ่างสิหายากเด้อพี่น้อง กล้วยทูมือนี่ถ้าแม่ใหญ่ๆอ่างสิครับหายากครับ
พี่
เอามานี่ตัวต่อไปนะพี่น้อง
มาคาราบาว
โอ้ ตัวนี้คือสูงเลยแล้วพ่อเพิ่นสูงหลายปานใดเนาะครับ
ความสูงเพิ่น136บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย136บวกลบเด้อพี่น้อง
มาเบิ่งอัตลักษณ์
เอามานี่
ตาแต้ม
ตาแต้มเด้อพี่น้อง
แก้มกายตั้ม
โอ้แก้มจ้ำสองสามมองไว้ตัวพ่อไต่ข้างอีกพี่น้อง
แต่ข้างกันมี
เอาเบิ่งข้ออ่องพี่น้องมานี่
ข้ออ่องทุกน้องขาวจั่ว
โอ้พี่น้องเบิ่งข้
กำไรสี่ข้างกล้วยตัวนี้
นี่งามเด้อครับเด้อเบิ่งมือหน้าอกครับผม กีบเล็บเด้อพี่น้องกีบเล็บนี่ใหญ่เนาะ
ไง
โอ้กำไรหาทั้งหน้ากำไรเก่าทั้งหลังเลยพี่น้อง เอา เพิ่นผ้าว่าดอกเนาะพี่น้องเนาะ
สถานะ
สถานะเพิ่นเนี่ยพ่อ
อีกแล้วซึ่งกับเมื่ออีกแล้วข่อย
โอ้นี่คือเฮาผสมอยู่กับคอกเฮาคือเก่า
ถูกต้อง
ใส่ตัวใดไว้พ่อ
เบิ้มเบิ้ม
โอ้เบิ้ม
เบิ้มจูเนียร์
โอ้ใส่เบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้อง
โอ้กะบ่แม่นธรรมดากับลูกเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้กับลูกของเบิ้มพันล้านคือเก่าเนาะครับเนาะ
เรียกเขาเราก่อเพิ่นละล่ะเด้อ
โอ้บ่ขี้ลายแน่นอนพี่น้องซุมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
พ่อพันธุ์ซุมื้อนี้บ่มีขี้ลายครับผม
ซึ่ งวันที่22
โอ้ซึ่งวันที่22
แม่นมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ28ให้29 <laughs> หลงตะเมื่อโอ้ย
<laughs> เอา
ข่อยบ่ได้ไปในเมียงจักเที่ยข่อยเลยหลง
เอา เอาพี่น้อง
โทรศัพท์ข่อยก็เปิดตะเบิงแต่ละโทรศัพท์หมู่เจ้า <laughs> ก็ลืมเบิ่ง
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาบ่ผม
บ่ 28 กับ29มันได้เท่าใด
เบิ่งหางพี่น้อง
มันได้ 7ได้ติดกว่า
ขวัญแม่ห้างเปิดสินสองดอกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
อู้หางนี่ถือว่าโอเคเนาะพ่อหางนี่หลายผัวใหญ่เนาะครับ
แมนแมนแมน
หางหลายผัวใหญ่ดี
ตัวนี้ข่อยซื้อกับมือข่อยแต่ว่าข่อยจับเข้าจังซี่ล่ะให้หมอผสม้พันธุ์
โอ้ โอ จับไว้แบบนี้มันเถาะตอนหมอผสม
<laughs> เอากะกับมือข่อยบ่นี่กัน
นี่แล้วครับผมผสมกับมือพี่น้อง เอาแต่ตัวใดเฮาผสมอยู่คอกเฮาก็ว่าผสมอยู่คอกเนาะพ่อเนาะครับผม
แม่นผสมกับมือ
ผสมกับมือ
กันผู้อื่นผสมกับผสมผู้อื่นแต่ตัว
แม่นกับผสมมานำเขาเจ้าครับผม
อันนี้ผสมกับมือนี่แม่ จับเข้าไว้เขาเจ้า
<laughs> จับเข้าไว้ โอ้เพิ่นเคยได้ลูกจักตัวแล้วพ่อบัดนี้
หนึ่งตัว
โอ้เพิ่นผ่านลูกมาแล้วเนาะเอาเบิ่ง
นี่เดี๋ยวเบิ่งบักเขา ตัวกันบ่ได้เด้อพี่น้องนี่จังหวะนู่นเพิ่นนี่หนึ่งบัดนี้เพิ่นสิถอดออกมาเพิ่นก็เป็นนู่นคือกันก็เป็นสอง้เป็นจังซี่
พี่น้อง บักเขานี่ครับผม โอ้ โอ โอ้เพิ่นมีขวัญทัดอยู่ข้างหูตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ทัดมาหลอกมาล่าก็มีตัวนี้
เพิ่นมีขวัญทัดมาแล้วเนาะพี่ขวัญหนึ่งขวัญสองขวัญพี่น้อง พี่สามขวัญอยู่พี่ครับผม
ขวนครบ
โอ้
หูเจ้าก็ไปหาทั้งย้อนทั้งเตยยักหน่อยอยู่
โอ้ปลายเขาเกี่ยวเด้อพี่น้องปลายเขาเกี่ยวเนาะครับเนาะ
ไปเขาแก้วอีก
ปลายเขาเกี่ยว
เบ้าตาสร้างเอามาเบิ่งเบ้าตาเพิ่น
โอ้เบ้าตาสร้างขวัญสองทางสองหน้าสองดอกเนาะพ่อเนาะ
พุ่น แมนสองดอกสองดอก
ปากคาบเกี่ยวครับเอาพี่น้องเบิ่งเอาครับผม
อัตลักษณ์มาเต็ม
ผมก็ว่ารวมๆแล้วมันก็พอไปพอมาเนาะสำหรับสายพัฒนาซุมื้อนี้ครับผมแล้วคะแนนเพิ่นหลายปานใดพ่อ
แมน 69
69คะแนน
แมน
มี
ราคาหักฝอย
พี่น้องเอ้ย ราคาหากควาย
<laughs>
หากินน้ำเลาะนี่ละเนาะเลาะ
แมน
เทิงพื้นดินนี่ละเนาะบ่ลงเลิกคือพี่น้อง
แมน หากินขึ้นปลามันข่อยนั่นนี่หากฝอยมันหากินดิ
โอ้เนี่ยเบิ่งพี่น้องนี่ปลามัน
<laughs>
ปลามันเนาะพี่น้องเนาะเอา
นี่ละหากฝอยมันหากิน มันหากินบนดินดิอันมันสำปะหลังนี่
หากิน ครับ
ขันบ่มีหญ้าว่านเลยได้พี่น้องเด้อ
แม่นว่านให้กินแล้วเนาะว่าแต่
หากฝอยเพิ่นสิหากินน้ำพื้นดิน
ที่พี่น้องบ่เป็นนอนเนาะ
แม่น
บ่ไหลหนีครับผม
นี่ละราคาหากฝอย
หากฝอยเด้อพี่น้อง
<laughs>
ราคาหากฝอย
คันราคาหากแก้วนะมันเลิกมันกลยาก
มันคนยาก
มันเมีย
โอ้มันคนยากมันสัวสีได้เพิ่นคนยาก
<laughs> อันนี้หากฝอยอยู่
หากฝอยเป็นไห้เท่าไดมีกำไรหากำไร10นำแม่นบ่พ่อ
น้ำมัด มีกำไร หางเทียเหลือแต่ค่ารถขอรอก็มีไว้ไกล้
โอ้ โอ
เวลาไปอยู่กับเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ยาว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 ดียาวดี
โอเค
ครับผมยาวดีอัตลักษณ์ควายไทยนี่ก็มาครบเนาะครับ
โอเคมีสอนอยู่ดอกกล้วยตัวนี้ข่อยว่า เอาไปรุ่นเอง
เออ
ข่อยสัตว์เสื่องเองกับมือข่อยบัดนี้ก็ข่อยว่ามดลูกร่างไข่ดีหาบางคนก็ว่าเสื่องให้ข่อยรวดพ่อใหญ่ไก่เด้อ
อืม
ข่อยจับสัตว์บ่เป็นจังซี่นะ
ครับอืมโอ้ทรงเขา
ก็ถึงจังหวะข่อยก็เสื่องดีคันบ่ถึงจังหวะก็คือตัวเมื่อวานนี่เห็นบ่
แม่นเนาะ โอ
แม่พร้อมผ้สมก็ขายไปหนองบัวลำพูเป็นสัตว์ตัว้
โอ ครับอืม
บ่แม่นว่าสิเสื่องเอาเสื่องเอาดิเดี๋ยวนี้เสื่องเอาใบดิบ่แม่น
<chuckles> แม่นบ่แม่นครับผมก็คือถ้าตัวใดพร้อมผสมอีหลีอยู่กับคอกเราก็ผสมเนาะครับเนาะถ้าตัวใดว่าบ่ได้ผสมก็คือว่าบ่ผสมเนาะพี่น้อง
แม่น บ่
เป็นท้องว่างครับผมตัวใดผสมอีหลีก็คือผสมครับผม
เฮ็ดมั่ว คือความซื่อสัตย์นำกันล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ไก่ตัวที่หาเงินบาทเงินเบี้ยได้แต่ละบาท
แม่น เพราะว่า ควาย <coughs> อืม
บ่ต้มบ่ตั๋วกันกันว่าเสื่องก็เสื่องอีหลี
ครับ แม่นแม่นแม่นเรา
เอาซั่นเด้อ
ตัวสิหาเงินได้เนาะ
แม่น
เอาก็คือว่าควายเฮามานี่ทุกตัวเราก็ต้องตรวจก่อนอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ตรวจเบิดทุกตัว
ตร วจความสมบูรณ์ความพร้อมอยู่แล้วครับผม โอ้เอาทวนให้เพิ่นเบิ่งอีกแหน่พี่น้อง
เอาควายตัวนี้สูง136บวกลบสถานะเพิ่นเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อ
พ่อ ครับผม
พี่น้องไปผสมเองกับเมื่อเบิ่
โอ้ผสมเองกับมือ เบิ้ม
มจูเนียร์เด้อ
<chuckles> เบิ้มจูเนียร์เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่มจูเนียร์
ครับผม
แต่วันที่22
ครับผม
เมื่อนี้วันที่28ถึง29นี่ละก็อยู่เบิ่งโทรศัพท์ไหมก่อน
อืม <chuckles> บ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ปานใด
บ่ได้จับจังไดมันบ่ได้เห็นมันบ่ได้สนใจมีแต่พี่น้องโทรมามื้อนี่มีค้วายบ่พ่อใหญ่ไก่ยังบ่ตัวนั้นตัวนี้เมื่อวานนี่ก็เบิดแอดแลดแล้ว
<chuckles> เออ โอ อา ครับผม อืมเอาบัดนี้
หาลางคนก็โทรมาพ่อใหญ่ไก่มาซื้อควายข่อยแหน่เอ้า
อืม
อันนั้นควายผู้ใดข่อยบ่ได้ซื้อนำเจ้าดอก
<laughs> ข้อยสิ
ข่อยว่าเจ้าขายดีว่าซั่น
เออ
อยู่ไสล่ะพ่อ
อา
อยู่พุ่นอยู่อันหาลางคนอยู่สาแก้วก็มี
โอ้โทรมาแต่
โอ้มันไก่
มันไกลเนาะถ้ามันอยู่
หาลางคนอยู่อันพะเยาก็มีโทรมา
ครับถ้าแม่นอยู่เลาะใกล้ๆเราเราก็ไปเบิ่งให้ได้อยู่เนาะพ่อเนาะก็ไปเบิ่งให้ได้อยู่ครับผม
แมน
FC อา
FC เพิ่นว่าติดตามอยากขายแล้วสิซื้อควายใหม่ตัวใหม่กับเจ้าระวังซั่น
ครับ ติดตาม อืม ครับ
ขนาดบ่ได้ซื้อกับคอกข่อยที่
<laughs> เอาบ่เป็นหยัง
ถ้าแม่นใกล้ข่อยสิไปอยู่
ครับผมบ่เป็นหยังซื้อคือเก่าเนาะพ่อบ่เป็นหยังครับผมซื้อให้คือเก่าครับผม
คือเก่าบ่แม่น FC บ่เอฟหยังก็ไปก็
เอาเปิดไว้หลายปานใดก็พ่อ
เปิดไว้69คะแนนเด้อ
69 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อเอา
แม่ น เปิดไว้69คะแนนแล้วก็ให้พี่น้องต่อเอามีเงินเท่านั้นเท่านี้ก็เว้าให้กันฟัง
ครับ แม่นคุยกันได้เนาะพ่อโทรมาโลดครับผมโทรมาโลด
แม่น เฮาเว้ากันได้อยู่
ครับ
แต่ผีถ้าสางแต่เทวดาก็เว้ากันได้ดอกแต่หมอปลาเนี่ยก็ยังเว้ากับผีได้เนาะ
<chuckles> เออ นั่นแหล้วเอออันนี้คนดินี่
อันนี้คนต่อคนนี่
โอ๊ยพี่น้องเอ้ยอันนี้คนเด้อครับเด้อ
วันนี้ไก่ยังเหลือตนคนเป็น
<chuckles> เอา
แม่เฒ่าตายอันเมียตายเมียย้ายเป็นบ้านี่คอยแห้งเหลือตนอีกบัดนี้อยู่ผู้เดียวขอ
เออ <chuckles> พ่ออยากเอามาอยู่นำพี่ละเนาะ
ข่อยแห้งเหลือตนคักวันต่อไป
<chuckles> เหลือตนครับบ่มีหม่องอยู่มาอยู่พี่โลดมาได้มาโลดครับผม
เอาแต่ละมันฝอยมาโดนแล้ว
<laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเว้านัวหัวม่วนเนาะครับเนาะ
งามไผงามมัน
ครับผม
งามเพิ่นงามโตได้อพี่น้องเด้อหมู่ข่อยก็สาธยายไปจังซั่นละ
เอา ครับผมนี่เด้อครับบาดนี้นี่โคมแรกเนาะครับเนาะโคมนี่
ผมแรก
มักแฮง มักแฮงพี่น้อง เบิ่งต่างคอเพิ่นพี่น้อง เป็นลันอยู่เนาะ เอา
งามๆ เอา ทางนั้นน่ะก็เด้อพี่น้องเด้อ
เอา จังใดก็ให้พี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็ไปเบิดแล้วละให้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณผู้เอาไป
ครับ
ให้ไปเลี้ยงก็เป็นนอเป็นแนว ก็ให้นาค้ำนาคูณหลังออกแม่แพร่ลูกเด้อ
เอา
ผู้เอาไปค้าไปขึ้นให้ได้ขี้เพียกำไรหลายๆ
ครับ
อ่ะ อันกันได้อพี่น้องเด้อ ติดตามช่องใบบุญชาแนลเด้อ ติดตามเรื่อยๆ เพราะว่าพ่อใหญ่ไก่ก็พยายามหากล้วยงามๆดีๆ กล้วยสีเห็นไหม
กล้วยสี โอ้
สีใหญ่ๆถึกๆ มัน
ว่าแม่นสีแม่นสีอันงามๆ เดี๋ยวนี้สีใหญ่ๆถึกๆ ติพ่อ
มันมีบ่พูดแล้ว
เอา
เอาจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็จังติดตามไปเรื่อยๆ
ครับผม
กดติดตามให้ข่อยนำเนี่ยฮะ คนบ่ฮู้จักคำว่าติดตามก็ใส่
<laughs>
ห่วงลูกขนาดนี้เพิ่นนี่ยับมาจักหน่อย
เอา มานี่
เอา จังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซี โทรมาถามไถ่ถามข่าว ถามข่าว
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
เบิ่งคลิปต่อไปเด้อ
เบิ่งคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง เอา
ครับ
สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ